สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการสั่งของจาก JIB ออนไลน์นะครับ แบบ 3 ชั่วโมงส่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูของกันว่าสั่งอะไรมาแล้วก็ 3 ชั่วโมงส่งทำไง เงื่อนไข 3 ชั่วโมงส่งของเขาก็คือ เราต้องมียอดเกิน 3,000 บาทขึ้นไปนะครับ เขาถึงจะมาส่งให้ฟรีภายใน 3 ชั่วโมง นี้ผมก็สั่งซื้อจอ PC มา ตัวนี้ในราคา 6,900 บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นอยู่ราคาเต็ม 9,900 โปรโมชั่นเฉพาะออนไลน์นะครับ ตัวนี้จอของ MSI 23.8 นิ้วนะครับ จะมี refresh rate 144 Hz ก็จะมีบอกข้างล่างนี้นะครับ เป็น MSI Optix G241 นะครับ ก็ Response Time จะอยู่ที่ 1 ms ตัวนี้จะเป็น Wide Color นะครับ ก็จะมีสีค่อนข้างที่จะเป็น Color Space ที่กว้าง sRGB อยู่ที่ประมาณ 128% เท่ากับ Adobe RGB ที่ประมาณ 92% นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเว็บไหนเขาจะเขียนอะไรไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ถ้าเทียบกับจอโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมี FreeSync ของ AMD เข้ามา ใครที่ใช้การ์ดจอ AMD ก็ support ได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ของอีกชิ้นที่ผมสั่งมาก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็น Mechanical Keyboard ของ Corsair นะครับ รุ่น K68 ก็จะเป็นแบบ Red Switch Red Switch นี่ก็คือเสียงเบากว่าแบบ Blue Switch นะครับ แต่ก็ไม่ได้เงียบสนิทก็ยังมีเสียงบ้างกอกแกกๆนะครับ แต่ก็ไม่ดังเท่าไหร่ ก็ตัวนี้จะมีไฟสีแดงจะมีลูกเล่นสามารถควบคุมได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปประกอบหน้าจอตัวนี้กันก่อนนะครับ ปะเดี๋ยวไปเจอกัน ผมจะมาแนะนำตัว Optix G241 ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูคู่มือกันว่าเขาจะบอกอะไรบ้าง หลักๆก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีในกล่องนะครับ แล้วก็วิธีการประกอบว่าประกอบยังไง ซึ่งจริงๆในกล่องก็มีบอก แต่ว่าจะเป็นคู่มือแบบย่อนะครับ เราต้องเข้ามาดูในเว็บ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือแบบเต็ม จะมีทั้งคู่มือ แล้วก็จะมีทั้ง manual แล้วก็ตัว driver นะครับ เราก็เข้ามาดูคู่มือกันก่อน ตรงนี้ให้เลื่อนลงมานะครับ ก็เลือกที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ผมเคยดาวน์โหลดแล้ว มันก็จะมีประวัติอยู่ ก็คลิกเข้ามา นี่จะเป็นบนเว็บนะครับ ไม่ได้โหลดลงเครื่อง ถ้าบนเครื่องก็ให้คลิกที่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมี table บอกทั่วไปว่าทำอะไรได้บ้าง ในกล่องมีอะไรบ้าง แล้วก็ปุ่มจอยสติ๊กควบคุมยังไง ตัวนี้ปุ่มจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะไม่เหมือนพวกจอ Samsung LG ที่ปุ่มอยู่ด้านหน้า ถ้าใครเคยใช้แรกๆอาจจะแปลกๆหน่อย แต่พอใช้แล้วก็ชินนะครับ อันนี้ก็ในกล่องก็จะมีบอกว่าแถมอะไรมาบ้าง ก็มีหน้าจอมีขาตั้งนะครับ แล้วก็มีตัวน็อตยึด power adapter สายไฟนะครับ HDMI Display Port ก็มีไกด์นะครับ แบบย่อๆ บัตรรับประกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาแถมมานะครับ ก็อย่าทำหายนะครับ มีชุดเดียว อันนี้ก็บอกวิธีการประกอบว่าประกอบยังไง เวลาเอาหน้าจอนอนลงก็ให้มีอะไรรองไว้นะครับ เป็นกล่องโฟมที่เขาแถมมาก็ได้ ขั้นแรกเลยก็ให้เรามาขันน็อตด้านหลังก่อน จะมีน็อต4ตัวแล้วก็ขันลงไป แล้วก็ขันที่ฐานด้วย แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีฝาตัวหนึ่งแถมมา แล้วก็ปิดฝาลงไป เพื่อตัวนี้เพื่อความสวยงามแล้วก็กันฝุ่นนะครับ เขาจะบอกหน้าจอตัวนี้ทิวได้ประมาณ 20 องศา ก็โยกขึ้นลงนะครับ วิธีที่เราจะเช็คว่าเราขันน็อตแน่นหรือเปล่า ก็ให้เราลองโยกซ้ายขวาดู ถ้ามันโยกนิดเดียวก็แสดงว่าโอเค แต่ถ้ามันโยกเยอะก็แสดงว่าเราขันไม่แน่นให้รื้อมาขันใหม่ ตัวนี้ก็จะมีพอร์ตด้านหลังมี 3 พอร์ตนะครับ จะมี HDMI 2 พอร์ต มี Display Port 1 พอร์ต แล้วก็มีแจ็คเสียบหูฟัง แล้วก็ตัวเสียบ power adapter นะครับ เบอร์ 2 ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านล่าง เบอร์ 6 อันนี้จะเป็นปุ่ม OSD หรือ joystick ที่ใช้ควบคุมนะครับ เบอร์ 7 อันนี้เป็นที่เสียบตัวล็อกนะครับ เขาก็บอกให้เราต่อยังไงนะ เบอร์ 2 อันนี้ก็การ setup เดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงนะครับว่า setup ยังไง ตอนนี้ผมก็ประกอบเครื่องเสร็จละเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตรงนี้ด้านล่างเขาน่าจะมีบอกว่าหน้าจอสเปคตัวนี้สเปคอะไร เขาน่าจะบอกละเอียดเลย ก็เป็นสเปคของหน้าจอ คู่มือตัวนี้ก็ใช้ได้กับหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนะครับ 241 กับ 271 ต่างกันที่อันนี้ประมาณ 24 นิ้ว อันนี้ 27 นิ้ว ต่างกันแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็เหมือนกันหมด อันนี้เป็นพอร์ตที่มีทั้งหมด ส่วนสายเขามีแถมมาให้ ยกเว้นสายหูฟังไม่มีแถม อันนี้เป็นสเปคสีที่เขาบอก sRGB ที่ 128% อัตราการกินพลังงานก็ประมาณ 45 วัตต์ ตอนนี้ผมก็ประกอบหน้าจอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันปะ อันนี้จะเป็นตัวจอของจริงนะครับ ก็จอ 23.8 นิ้วของ MSI นะครับ รุ่น Optix G241 ปุ่มกดก็จะอยู่ด้านหลังปุ่มควบคุมนะครับ จอยสติ๊ก4ทิศทาง ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดว่าความละเอียดหน้าจอเท่าไหร่ ใช้อยู่กี่เฮิร์ตซ์แล้วก็โหมดอะไร โหมดเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ เป็น game mode ต่างๆ ก็จะมี FPS มีรถแข่ง RPG ทั้งหลาย ตรงนี้จะบอกว่ามี FreeSync แล้วก็เราเสียบพอร์ตอะไรอยู่ HDMI 1 นะครับ HDMI มี 2 พอร์ต หรือว่าเป็น Display Port นะครับ อันนี้สามารถปรับ Night Vision ได้ ก็จะเลือกแสงได้ว่าจะเป็นยังไง ก็ปรับ Response Time ได้นะครับ Refresh Rate ถ้าเลือกเป็น On มันก็จะเป็น OSD ขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอนะครับ แต่ต้องปิดตัวนี้ก่อนถึงจะแสดง อย่างเช่นเลขตัวนี้นะครับ คือเปิด ถ้ากดตัวนี้ขึ้นมาเลข OSD ก็ปิดลงไป ตรงนี้เป็นโหมด Professional ก็สามารถเข้ามาปรับได้ เป็นโหมดอ่านหนังสือ เป็นโหมดดูหนังนะครับ หรือเป็น Designer สำหรับการทำงาน ถ้าเป็น User นี้ก็คือเรา Customize เองได้ ตรงนี้ก็จะมี Eye Saver ก็คือเปิดไว้ เปิดปุ๊บก็คือ Filter Blue Light นะครับ ตรงนี้ก็เป็น HDR Mode นะครับ Anti Motion Blur ก็จะทำให้เวลาเล่นเกมที่ภาพเคลื่อนไหวเร็วๆ ภาพเบลอก็จะน้อยลงนะครับ Image Enhancement ก็ทำให้สีจัดจ้านขึ้นนะครับ ก็ Image ตรงนี้เราก็สามารถ ปรับได้เหมือนหน้าจอทั่วไป ปรับ Contrast ปรับความสว่างหน้าจอนะครับ ปรับความคมของตัวหนังสือ ตรงนี้ก็แค่เป็นเลือก Output Source ตรงนี้มันจะ detect ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะ ตรงนี้ Navigate เราสามารถมาปรับได้กำหนดว่าจะให้กดขึ้นลงซ้ายขวาเป็นแบบไหนนะครับ เป็นเมนูลัดอย่างเช่นอันนี้กดซ้ายจะเป็น Alarm Clock ปิดไป กดขวาจะเป็น Input Source อันนี้แล้วแต่เราตั้ง แล้วก็สุดท้ายมาที่ Setting อันนี้ก็ตั้งภาษาตั้ง OSD Timeout ก็คือเราปล่อยปุ่มเมื่อไหร่เราให้มันหายไปเองเมื่อไหร่นะครับ หลักๆก็คือปุ่ม OSD นะครับจะอยู่ด้านหลัง
เราก็มาสรุปสเปคคร่าวๆของ G241 กันก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด 23.8 นิ้ว Refresh Rate 144 Hz นะครับ อัตราการตอบสนองอยู่ที่ 1 ms แล้วก็ช่วงสีความกว้างอยู่ที่ sRGB 128% นะครับ NTSC ที่ 95%ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างช่วงสีกว้างพอสมควร แสดงผล 16.7 ล้านสีนะครับ ตัวนี้เราจะต้องมา setting refresh rate ของหน้าจอกันก่อน ก็ให้เข้ามาที่ display setting คลิกขวานะครับ ที่ desktop ก็ให้เราเลือกหน้าจอที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ advanced display setting ตรงนี้ แล้วก็เลือก display adapter ตรงนี้นะครับ เป็น monitor ให้ปรับเป็น Hertz สูงสุดที่หน้าจอรองรับ ตอนนี้ของผมเป็น 120 อาจจะเพราะสายยังไม่รองรับนะครับ แต่ถ้าสายใครรองรับก็ 144 ก็จะขึ้นมา แนะนำให้เสียบเป็น Display Port ก็จะดีกว่า ต่อมาเป็น JB นะครับ เงื่อนไขในการส่ง 3 ชั่วโมง เขาจะมีตัวนี้บอกไว้นะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ เราก็มาดูเงื่อนไขของเขา เขาจะมีบอกว่าขนาดเท่าไหร่เช่นกัน 50คูณ50คูณ70 นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยตัวแรกเป็น 54 ก็เกินมานิดนึง ผมแนะนำให้ลองไลน์ไปถาม JB ดูก่อนนะว่าเขาเงื่อนไขหรือเปล่า เพราะถ้าสั่งในเว็บเลย มันจะเขียนว่าไม่ร่วมเงื่อนไขในการส่ง 3 ชั่วโมงนะแล้วพนักงานเขาจะมีวิธีช่วยบอกมา อันนี้ผมได้ในการส่ง 3 ชั่วโมงนะครับกับหน้าจอตัวนี้ G241 แต่ถ้าใครสั่งหน้าจอที่ขนาดเกิน 30 นิ้วขึ้นไปก็อาจจะไม่ได้ อันนี้ต้องลองเช็คก่อนนะครับ ยังไงก็ขอฝากทริคเล็กๆน้อยๆวันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณครับ